เอาแล้วค่ะทุกคน นัชทิวไปเห็น S24 Ultra แล้วอยากได้เฉยเลย จะเอายังไงดีล่ะเนี่ย อยากจะจัดให้แต่ไม่อยากเสียเงินซะด้วยสิ
นี่เลยแม่ แม่ก็รีบไปลงทะเบียนล่วงหน้า ในงานสินค้าจีนอาเซียนสิครับ
เฮ้ย ใช่ จริงด้วย งานนี้ลงทะเบียนเข้างานล่วงหน้า แบบออนไลน์ลุ้นรับ Samsung S24 Ultra ได้ที่งานทุกวัน เพราะตอนนี้งานสินค้าจีนอาเซียน 2024 มาแล้วค่ะ งานสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการดีลตรงกับโรงงาน โดยไม่ผ่านคนกลาง ไม่ผ่านนายหน้า สินค้าจีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ทุกโรงงานรับรองโดยรัฐบาลจีน ไม่มีโดนหลอก มีล่ามแปลภาษาให้บริการฟรี มีสัมมนาฟรีจากกูรูชื่อดัง เช่น พ่อมดติ๊กต็อก อินฟลูชื่อดังผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคน คุณเชน วรเชษฐ์ เจ้าของร้านแฟรนไชส์ร้านทัดดาวทุกอย่าง 20 บาท หรือจะเป็นคุณหนึ่งธันนิธิ กูรูการตลาดดิจิตอลชื่อดัง ห้องไลฟ์สดที่ไลฟ์หนึ่งครั้งออกได้มากกว่า 30 ช่อง ผู้จัดเดียวกับงานแคนตันแฟร์ประเทศจีน วันที่จัดงาน 18-20 กันยายน 2567 นี้ ที่หอ 98 ไบเทคบางนา เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ
Wow.
อ่ะ ลงทะเบียนเรียบร้อย รอลุ้นเอานะนัชทิว
ทุกคนคิดว่านัชทิวจะได้ไหมครับ ได้กด 1 ไม่ได้กด 2 แล้วมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ